มีรางวัลจาก ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะคณะคุณครูแล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับเจริญนะคะมอบให้กับตัวละครของเราในวันนี้นะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะในการ ในการทำนะคะในการทำร่วมกิจกรรมแบบนี้และก็ จะ ช่วยคุณครูทำกิจกรรมแบบนี้ตลอดไปอันนี้รุ่นสุดท้ายและรุ่นสุดท้ายแล้วนะคะคุณหล่อเนาะรุ่นสุดท้ายคุณช้างก็ยังอยู่กับเราอีกต่อไปเดี๋ยวใช้งานได้หลายๆปีนะคะ มีตาปีหน้าเอาอีกไหม
อ้าวโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดอ้าวปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดอ่ะหนูกระแดะหนูกระแดะหนูกระแดะนี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาละคัดนี้เอาไปว่าสลัดโจรสลัดโจรสลัดอ่ะปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดอ่ะหนูกระแดะหนูกระแดะหนูกระแดะอ่ะนี่แน่นี่แน่นี่แน่
จะมาอ่านบทอาขยาน ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าแม่ตาเตือน จะจากเรือนร่างแม่ไปแต่ตั แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะพานว้าวุ่นแม่ทูลหัว จะก้มหน้าลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัวมอง จงหักใจ นางกอดจูบลูบหลังแล้วสั่งสอน อำนวยพรพายน้อยลอยให้ พ่อไปดีสีสวัสดิ์กำจัดภัย จนเติบใหญ่ยิ่งยวดได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือนั่นคือยศ เจ้าจงอดสาทำสม่ำเสนียน แล้วพาลูกออกมาข้างภาคเรียน จะจากเจียนใจขาดอนาถใจ
กระโดด โจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดอึ๊บโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดอ้าวของเราถึงแล้วก็เอาเลยมันคงไม่ถึงต้องปลาสลิดต่อโจรสลัดอีกรอบเออโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดวาง วางหงายมาเลยครับวิ่งกันเลยครับแล้วคนต่อไปก็มา โจรสลัดมาด้วย เออ ปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดต่อ โจรสลัดโจรสลัดต่อ แล้ววางถ้าต่อได้ก็ต่อต่อไม่ได้ก็วิ่งกลับจะได้ไม่เสียเวลา อ้าวคนต่อไปโจรสลัดไอ้ดินโจรสลัดเลย กระโดดดิ กระโดดเนี่ยโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดกระโดดปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดกระโดดโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัด ปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดวาง หยิบเรียงขึ้นด้วยเออ บริหารงานเอาถ้าไม่ได้วิ่งกลับ ไปโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดเอ้าปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดกระโดดโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดกระโดดปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิด เรียบร้อยแล้วจะต่อก็ต่อจะวิ่งก็เชิญ โจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดเอ้าปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดเอ้าโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดเอ้าปลาสลิดเอ้า ทีนู้นเขาเลือกว่าเดี๋ยวจะ อพยพไหมครบก่อนอ้าวนี่จะเรียงก็เรียงเขายังไม่วิ่งมาโจรสลัดอะไรกลับไปก่อนพี่กีนยังอยู่นี่อยู่เลยเออปลาสลิดปลาสลิดเออ ไปต่อ สลัดโจรสลัดโจรสลัดปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดอ้าวโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิด โจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดอ้าววาง จะต่อจะวางสุดแท้แต่ มูอ้าววางไว้ไป บานวิ่งมาได้ยังไงครับวิ่งกลับ ต้องโจรสลัดมาคุณจะตกน้ำมาได้ไงอ่ะ โจรสลัดนะเออสลัดโจรสลัดปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดอ้าวโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดอ้าวเรียง
เร็วเร็วไม่ต้องพี่หนูรู้แล้วสำนวนของเราคืออะไร
แต่ต้องเรียงให้ถูกอ่าต่อให้รู้ก็ตาม
ข้าผมฟังผมหมดแล้ว
อ่ะหมดแล้วก็มาเรียงสิว่ายน้ำมาเรียง โจรสลัดโจรสลัดโจรสลัด
พี่ของเราโจรสลัดโจรสลัด
ปลาสลิดอ้าวโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดปลาสลิดเอาเชิญช่วย เมื่อกี้ว่าไงอ่ะ อ๋อวิ่งเกินไปเหรอ เอาต่อเสร็จยังครับ อพยพไปต่อให้เสร็จท่านเรียบร้อยแล้วก็เชิญ มาช่วยกันต่อ
ต้องต่อข้างล่าง